เจอหน้าไหมล่ะ
พูดนะ
ลูกกัน ลูกกันครับ ลูกกัน
ไม่ เติ้นพูดคนเดียวก่อนตอนเนี้ย เพราะว่าหนุ่ยอัดคลิป
ยายนอนโรงพยาบาลแล้วฝันเห็นลูก
ยายดูข่าวทุกวันเลย
สบายดีไหมลูก ลูกเขา
ไม่ใช่ อันนี้เป็นคลิปไหม นี่หนุ่ยอัดคลิปให้เติ้นพูด เติ้นอยากพูดถึงเขาพันพรือเติ้นก็พูด
ขอให้อยู่เย็นเป็นสุข อย่าเจ็บอย่าไข้ ทำงานทำการ ขอให้ปลอดภัยทุกสิ่งทุกอย่าง
ถึงเหตุ
พระที่ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์นั้นช่วยคุ้มครองป้องกันปลอดภัย
ถึงเหตุที่เติ้นต้องให้หนุ่ยอัดคลิปเนี่ย เพราะสาเหตุมาจากเติ้นฝันเห็นใช่ไหม
เออ ฝันเห็นถึงไม่ไว้ใจ
ถึงกันยังพูดได้ก็คืออยากจะบอก เติ้นฝันว่าพรือมั่งอะ
ฝันว่าเดินสวนกัน ถึงถามว่ายายไปไหน ก็มันบอกว่า โอ้ ยายไม่สบาย ยายมาอยู่โรงพยาบาล ผมเนี่ย ตายเลย คนยายก็ให้
ถึงเลยว่า เดี๋ยวถึงเติ้นได้คิดไหมว่าเติ้น
ไม่คิดนิดเดียวว่าที่ฝันถึง
ว่าที่ฝันถึง ถึง เดี๋ยวถึงอยู่ๆ แกก็เสนอมาเลยว่า
ไม่ต้องแหลงถึง
ฮะ
ไม่ต้องแหลงถึง
ไม่ต้องแหลงถึง แหลงได้ไม่พรือ อันนี้แหลงได้ไม่พรือ ไม่แหลงได้ก็ไม่ถือ ก็เติ้นฝันจริง เติ้นก็ต้องบอกว่าจริง เพราะว่าคลิปนี้มันมาจากที่เติ้นต้องการจะบอก แล้วต้องการจะอวยพรให้คุณกัน ก็แค่นั้นเอง คือเติ้นฝันถึงว่าเดินสวนกัน ถึงก็อะไรที่โอนตัง ที่โอนตังอะไรให้สักหมื่น ค่ะ ลืมแล้ว
ไม่ลืมนะ
ไม่ลืม อ๋อ ไม่ลืมแล้วก็ไม่พูด
บัตรชื่อคุณ
บัตรชื่อคุณไม่จะได้ยิน แล้วกันอัดแล้วก็ไม่ใช่ก็ อย่าพูด
ยายจำได้ทุกคำ ที่รู้โจมเล่ง เล่ง กะเล่งกับยาย ถึงเป็นห่วงนี่กี่โตมา ก็อยู่สบายดีลูก ทำงานทำการก็ให้กิจการรุ่งเรือง เดินหน้าไป ปกป้องประเทศไทยให้ได้ ยายก็ชอบแลเหมือนกันแหละ
เนี่ย สงสัยแลคุณกันมา ถึงเอามาฝันเนี่ย ถึงมีการมาถาม อยู่ๆ มาถามนุ้ยว่า ตกลงตังค์หันหมื่นนั้นได้ไหม ถึงทีนี้ก็เลยก็งงแล้ว เราไม่ใช่รู้เรื่องนี่ แหลงตั้งนาน พูดไปพูดมา เอ้า ในฝันนู่น แล้วถึงมาถามของจริงว่าตกลงตังค์ได้ไหม <laughs> ขำ
ลูกกันได้อ่านไหม
ไม่ ยังไม่อ่านที นุ้ยยังไม่พูดที นี่นุ้ยแค่ตึงพูดได้ว่าเฉย
ไม่ต้องพูด
ไม่ใช่พูด นุ้ยส่งไปนู่นก็ได้
แต่มันไม่ต้องพูดแล้ว
โอเค ได้ ถึง ตึงจะพบไหม
อยากพบ
อยากพบ แล้วยังแต่มีขอเบอร์โทรเขากัน นี่นุ้ยไม่คิดว่าเติ้นที่
ไม่แปลกใจ
แปลกมาก เพราะเติ้นไม่เคยสนใจเรื่องใคร เรื่องโบะพวกโลก
ไม่ชอบอะ คนมันชอบ
ชอบช่วยคน
ชอบให้เอาขี้ไปปล่อยอะ
เออ ชอบที่เอาขี้ไปปล่อย <laughs> ไม่ใช่ก็ปล่อยจริง ก็ไปจอดเฉยๆ
เออ รู้แล้ว
ตอนนี้ลำโพง ตอนนี้ลำโพง เครื่องเสียง รถเครื่องเสียง
เอามาใช้แล้ว
เอามาใช้เปิด ตึงมีเสียงผี มีเสียงผีฉายหนัง ฉายหนังกลางแปลง ตึงก็เปิดเสียงผี หันหน้าไปหา หันเสียงไปฟัง ฟัง
เดี๋ยวตึงเขมร ไม่นี่ว่าไง
ฮะ
ยังยิงกันไหม
ยังยิงกันมา นุ้ยก็ไม่ได้แล แต่ว่าวันนี้ไม่ได้แล เพราะนุ้ยไปงาน เน็ตไม่ค่อยดีโทรศัพท์ ดี ตอนนี้ก็จับมือกัน มีคุณบุ๋ม แล้วก็มีไอ้น้องจ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ เจ๊เอ๋ เจ๊เอ๋
เออ ไอ้บุ๋มมันกูก็ไม่ไปชอบกันเลย ชอบกันมาว่า จริง
เดี๋ยว เดี๋ยว ไม่ชอบ ไม่ต้องพูด เออ เขาก็
ชอบอะไรไม่ใช่ไม่ชอบ
เออ
ชอบทุกคนนั่นแหละ แต่ว่าน้ำหนักไม่เท่ากัน
โอ้ น้ำหนักไม่เท่าปานนั้นแล้ว แต่ตรงใส่ตึงแลกันมาว่าบุ๋มเลย เออ ตึงแลคุณกันมาว่าคุณบุ๋มเลย ชอบเลย คนเขาช่วยคน คุณบุ๋มมันก็เก่งกัน
คนฝ่ายว่าชื่อขึ้นมาสิ
ฮะ
คิดถึง
คิดถึง
วิกเบยวันนั้น กูไปว่าบ้านกูไปปีทีเดียวแล้วกูไปนั่งลง สูดสูดแล้วก็เสื้อผ้าเช็ดตา นั่งที่ได้วางรถที่มา นั่งข้างแม่นั่งลง พอรถมาถึงวิ่งไปที่รถ
น้องสาวถามหน่อยว่า นี่พยาบาลบอกว่า ถ้ารมยาอย่างเดียวอัน ถ้ากลับบ้านนั้น ถ้าเกิดว่ามีอาการแล้วอะ มันจะน็อกไปเลย คือช็อกไปเลยอะ มันอันตรายว่า ซึ่งทีนี้ถ้าแยงท่อ ถ้าแยงท่อ คือมันจะรักษาดีกว่า ซึ่งทีนี้ก็
ลงทุนโตๆ ละ
พอหนุ่ยไปบ้านถึงหนุ่ยแหลงกับพี่ทิพย์ หนุ่ยบอกพี่ทิพย์ พี่ทิพย์ว่า โอ้ ยายแหลงกับพี่เลย ว่ายายแหลงกับพี่ประจำว่า ถ้ากูเป็นไรมา กูไม่แยงท่อเด็ดขาด ว่ากูเจ็บ ว่าตายก็ตาย ว่ากูไม่แยงเสียงว่า
เคยแหลงที่นั่นแหละ แต่วันนั้นหมอก็ไม่ยอม
ไม่ใช่หมอไม่ยอม หนุ่ยบอกน้องสาวว่า น้องสาว ถาม บอกแกตาว่า <coughs> เติ้นยังต้องมีชีวิตต่อ เพราะว่าลูกน้องหมอก็ยังไม่เกิดที รอดูเหลน เออ
ตกลง ทั้งหมดออกซิเจนนั้นทั้งที่บ้าน
อ๋อ เขาที่ให้ไว้ที่บ้านใช่ไหม
ซื้อไว้ที่บ้านนะ
200 ตังค์ แต่ไม่รู้เท่าไหร่ หนุ่ยก็ไม่รู้เหมือนเนี่ย เดี๋ยวก็เช็คให้ เดี๋ยวก็คุยกับน้องสาวว่าที่เอาพรือดี ต้องซื้อไว้
ว่าโทรตามน้องวินได้
โอ้
มีน้อง
เบอร์พี่วินหนุ่ยก็ไม่มีแล้ว พี่ทิพย์ล้างเครื่อง โอเค นี่เสร็จคุณกันเลยใช่ไหม เอาอวยพรตบท้ายทีดิ
ลูกกัน โชคดีนะลูกนะ ให้อยู่เย็นเป็นสุข ทำงานทำการก็เดินหน้าได้ดี ปกป้องประเทศไทยให้ได้ลูก
บอกยายแลข่าวทุกวัน
ยายแลข่าวทุกวัน แลแลจนฝันเห็นแล้ว
แลแลจนฝันเห็น <laughs> แล้วมาพูดเหมือนเรื่องจริงเลยค่ะคุณกัน ส่วนลูกนี่แบบงง งงกันเป็นแถวเลยค่ะ โอเคนะคะ